จักกฤษยอดเพชรนราวิทย์ท่ามสุนี ฐานพัฒน์อัครราชชัยกฤษจุนสุรีอัครวินปีณโตพรหมพิริยะมะไลลมแล้วก็ทางด้านของระพีพัฒน์วัฒนจำนง เขี่ยเปิดฉากมานนทบุรีเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่เลยครับขึ้นมาทางด้านซ้ายยังไม่พ้นเขตอันตรายครับหลุยขึ้นมาใหม่ทาดาออกไปที่ชิสนุพงศ์ กระชากเปิดขับมาจังหวะนี้ธนกิจเก็บบอลลงในเขตโทษแล้วลองยิงจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบครับ อนุกูลมองแล้วก็วางขึ้นหน้ามาจังหวะนี้สปีดเข้าหาบอลครับกิติศักดิ์ยังไงครับกิติศักดิ์แต่หลบไม่ผ่านครับโอ้โห จังหวะลุ้นเน้นๆอีกครั้งหนึ่งครับของ BG ปทุมยูไนเต็ด มาใหม่ครับ BG ปทุม เก็บบอลได้พลิกลองย่องเลยครับจังหวะนี้แล้วเหมือนจะ ยังไงครับ จ่ายย้อนกลับมาก็ไม่ดี ตัดกลับมานนทบุรีได้บุกขึ้นมาใหม่แล้วลองส่องไกลจังหวะนี้ก็ข้ามคานไงครับจังหวะนี้ธีรพัฒน์วางขึ้นหน้าให้ชิสนุพงศ์ครับสปีดเข้าหาบอลยังอ่านเกมอยู่ครับ พงษ์ฉลองภูมิมุสาประตูของนนทบุรียูไนเต็ดออกมาเตะทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะ หลุดเข้ามาของชิสนุพงศ์ยังเป็นลูกทุ่มของ BG ปทุมยูไนเต็ด ทุ่มเข้ามาโดยชิสนุพงศ์ ทุ่มเข้าเขตโทษมามีธีรพัฒน์เก็บอยู่ในบอลเก็บอยู่ในกรอบเขตโทษจะพาลุยมาแล้วแตะมาไม่ดีแล้วลองยิงติดเซฟได้ซ้ำไหมซ้ำแล้วก็เข้าไปแล้วครับเอาครับเอาจนได้ครับ BG ปทุมยูไนเต็ด ได้ประตูขึ้นนำ1-0ครับจากผู้เล่นหมายเลข9ครับ ธีรพัฒน์ ยิงประตูต่อเนื่องเลยครับสำหรับทางด้านของธีรพัฒน์สินอุดมวงศา ดูกันอีกครั้งครับจังหวะ ทุ่มเข้ามาแล้วก็ธีรพัฒน์เนี่ยเอาบอลลงแล้วก็โดนผู้เล่นนนทบุรีเนี่ยรุมล้อมอยู่ครับก่อนที่จะตะลุยไปแล้วก็นี่ครับได้จิ้มจังหวะนี้นี่ติดเซฟแล้วก็บอลยังมาเข้าทางเจ้าตัวครับตามซ้ำเข้าไปโล่งๆเลยครับธีรพัฒน์สินอุดมวงศาครับ ทำประตู3นัดติดต่อกันในรอบนี้ครับ โดนลุม2คนผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรไปแล้วครับ บอลมาที่กิติศักดิ์พาลุยแหวกเข้ามาเอาครับได้ดวลแล้วก็จ่ายต่อมาจังหวะนี้ได้ยิงเน้นๆโอ้โหไม่ได้ครับ ไม่ได้ประตูที่2ครับ BG เกมครึ่งหลังเริ่มครับ BG ปทุมเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่ม อนุกูลวางขึ้นทางขวาเลยครับเป้าหมายอยู่ที่ชิสนุพงศ์เอาบอลลงสวยแต่หลบหนึ่งจังหวะจ่ายเข้าเขตโทษลุยขึ้นมาตบกลับมาแล้วก็ได้ยิงจังหวะนี้บอลปิ้นอยู่แล้วก็เข้าไปเลยครับโอ้โห จังหวะบุกครั้งแรกในครึ่งหลังเท่านั้นครับ BG ปทุมยูไนเต็ดมาได้ประตูที่2เร็วเลยครับ โอ้โหทำกันสวยจริงๆครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นใครไปไม่ได้ครับเป็นหมายเลข9ครับธีรพัฒน์ สินอุดมวงศาครับทำประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ ให้ BG ปทุมออกนำเป็น2-0ดูกันอีกครั้งครับเคลียร์แล้วก็ จ่ายย้อนมาที่อนุกุลครับอนุกุลเนี่ยวางขึ้นหน้ามาทางขวาเลยครับ ชิสนุพงศ์ครับเอาบอลลงสวยเลยครับแล้วก็แตะหาเหลี่ยมแล้วก็เปิดเข้าเขตโทษจังหวะนี้ครับ เติมขึ้นมาสวยเหมือนกันครับ หมายเลข27ครับวิภาวัฒน์แล้วก็ จ่ายตัดกลับมาจังหวะนี้ก็ได้ยิงโดยธีรพัฒน์ จังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะเซฟได้ครับผู้รักษาประตูของนนทบุรีครับแต่ไม่อยู่ครับบอลปลิ้นเข้าประตูไป 2-0 แล้วครับจ่ายขึ้นหน้ามาก็ไม่ดีครับนนทบุรีโดนตัดได้ครั้งหนึ่ง วิภาวัฒน์จ่ายสั้นๆทำชิงกันชิสนุพงษ์หลุดแล้วครับโอ้โหยิงติดเซฟ แม่ถ้าไม่ล้ำหน้านี่น่าเสียดายมากครับจังหวะของชิสนุพงษ์เมื่อสักครู่หนึ่ง จักริดไหลย้อนเข้ามาหน้าเขตโทษจับหนึ่งจังหวะปั่นด้วยขวาจังหวะนี้ แม่มงไม่เข้ากรอบครับ เอาครับลุยกันต่อครับบอลอยู่ในการครอบครองของบีจีปทุม จ่ายนัดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้เอาแล้วครับได้หลุดแล้วกิติศักดิ์ลองยิงเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับจากกิติศักดิ์สิงหาครับ โอ้โหต้องบอกว่าทำได้เฉียบคมเลยครับจังหวะนี้ ดูกันอีกครั้งนึงครับจังหวะสวนกลับเล่นเร็วครับวางขึ้นหน้ามาเลยครับแล้วก็ให้กิติศักดิ์สิงหาเนี่ยอาศัยความเร็วครับสปีดเข้าหาบอลแล้วก็ ลากไปยิงด้วยขวาครับหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับ ให้ BG ปทุมยูไนเต็ดออกนำนนทบุรียูไนเต็ดเป็น3-0จากกริดหลอกยิงเลยครับแม่พยายามจะหลอกยิงเสาแรกครับแต่บอลไม่เข้ากรอบ ทางขวาแล้วจ่ายไม่ดีครับโดนตัดได้ BG ปทุมจะสวนสปีดความเร็วแตะขึ้นมาแล้วก็ยิงแม่ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห สปีดเร็วดีจริงๆครับสำหรับทางด้านของกิติศักดิ์สิงหาครับ แหวกมาสวยเลยครับจังหวะนี้สุภากรได้ล่อเป้าแล้วยิงยัง ออกมาคว้าไว้ได้ครับผู้รักษาประตูและผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับก็เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดครับเอาชนะนนทบุรียูไนเต็ดส.บุญมีฤทธิ์ไป3-0ในการแข่งขันฟุตบอล FA Thailand Youth League รุ่นอายุ 14 ปีรอบภูมิภาคโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับ